อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารที่ 9 นะครับ มีนาคม พศ 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงพอดีพอดีนี่ผมตั้งใจรอเวลา 6 โมงเลยนะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะแสงอัสดงนะ มันจะเป็นแสงนวลที่แบบ ไม่จ้าจนเกินไปแล้วก็ยังไม่ทันมืดใกล้จะมืดก็เรียกอัสดงเพื่อว่ามันจะนวลละ นะครับ ต้นไม้มันก็จะเป็นสีนวลนวลขึ้นนี่เมื่อเช้าลงยังไม่บานใช่ไหมนี่ เป็นไงเริ่มแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะบานเต็มฟอร์มแล้วนี่ น้องสาวนางนี้นะครับ <coughs> นี่ ที่ลงโพสต์เมื่อเช้าไหมรากยังไม่ได้ตัดแต่งนะ ก็คือรากดิบๆอยู่ลูกค้าไปทำหน่อยแล้วกันนี่ สวยมากนะครับ โขดเต็มกระถางครึ่งปี๊บนะ ก็เป็นสีชมพูตัวใหม่นี่แง้มให้ดูแง้มให้ดูนะ นี่เป็นสีชมพูตัวนี้ที่ดอกใหญ่ๆครับเนี่ยสวยมากนะครับ ก็ยังไม่มีชื่อว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะ ชมพูหวานใจนะครับ ว่าจะตั้งนะว่าจะตั้งก็ยังไม่ได้ปรึกษาเจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ได้ปรึกษาใครว่าเอาชื่อนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ต้นนี้ก็ ค่าตัว800ครับค่าตัว800นะครับ ขอค่าเดินทาง80นะครับ เพราะว่าจะเก็บ100มันก็ไม่ถึงอ่ะจะเก็บ60 บาทก็น้อยไปนะครับ ต่อไปต้นไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บต้นเดียวก็ขอเก็บ80นะครับ เพราะมันค่าส่งมันอยู่ที่75 บาทถึง85 บาท บางต้นก็90 บาทไม่ถึง100นะครับ ก็เลยจะเก็บแค่80เก็บตรงกลาง เพราะว่า มากน้อยก็จะห่างนิดหน่อยก็คือจะได้ไม่ต้องแบบแบกน้ำหนักกันมาก นะครับ ก็ต้นนี้ก็ขอ800ขอ ค่าเดินทาง80 บาทนะครับ เจ้าสาวใคร จะรับไปดูแลต่อก็อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะครับ <laughs> ก็คือ800ขอ800นะครับ แล้วก็นางนี้อีกนางหนึ่งอันนี้เป็น ให้เห็นนะแง้ไม่ดูเลยเป็นม่วงนะครับ เป็นม่วงตัวใหม่นะอันนี้ แล้วฝั่งนี้เป็นแดง น่าจะเป็นแดงดำนะครับ ฝั่งนี้นี่สองกิ่งนี้สองกิ่งนี้เป็นแดงดำอีกสองกิ่งนี้เป็นม่วง อันนี้เป็นสีของตอนะครับ อยู่ในตอทรงลีลา ผิวเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงนี่ มีหน้าทองด้วยครับมีหน้าทองด้วยนี่หน้าทองคือหน้าทองจริงๆนะนี่ เห็นไหมสีทองเลย นี่รากนี่ก็ ลูกค้าก็ไปตัดผมจะไม่ตัดให้นะ เพราะว่าลูกค้าไปทำด้วย ลูกค้ารับต้นไม้ไปก็เหมือนต้องไปดูแลกันเนี่ยเป็นดอกแดงตัวนี้ ต้องไปดูแลกันด้วย ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็สวย นะครับ ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็สวย แต่ว่า คือหน้าไม้จริง ๆ มันอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม ต้นนี้ก็800เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ ค่าตัว800นะครับ และขอค่าส่ง80 บาท นะครับ ใครรับ2ต้นผมขอ1,500ขอค่าส่ง100เดียวนะ ท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาอ่ะมานี่เขาหินซ้อนต้นนี้ก็สวยนี่ ใครชอบเขาหินซ้อนต้นนี้ก็ทักทายมานะครับนี่ทรวดทรงองค์เอวดี กิ่งจะขึ้นชุด 45 องศาหน่อยแต่ เขาเรียกอะไรนะเนี่ยข้อถี่ยิบเลย แล้วก็ดอกมาสวยนี่ครับ กับลักษณะเขาหินซ้อนแท้ๆนะครับไม่ปนอะไรเลยอันนี้คือไม่ต้องปน <laughs> ปนสวยสู้ไม่ปนไม่ได้ นี่ ระฆังทองตัวนี้สวยมากโขดกลมนะครับอันนี้โขดกลม เสียบสีนะครับโขดกลมดิกๆเลยนะครับไม้กำลังเบ่งตัวครับไม้กำลังเบ่งตัวนี่ อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่หน้าไม้มันจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับหน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นี่ โขดกลมเป็นไม้ดอกแรกนะครับเป็นไม้เปิดซิงดอกแรกนะครับ ก็เพิ่งเห็นดอกแรกกิ่งก้านทรงก็ยังพุ่มยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ไม้กำลังเบ่งตัวนี่ เป็นระฆังทองนะครับสวยๆเลยนะครับค่าตัว เจ้าสาวนางนี้ก็800เหมือนกันครับขอค่าส่งก็80 บาทนะครับ ถ้ารับ2ต้นก็ขอค่าส่ง100 บาทนะครับค่าตัวก็เหลือ2ต้น 1,500นะครับ ก็ขยับไปต้นอื่นบ้างนะครับขยับไปต้นอื่น แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้อยู่ในกระถางปี๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยครับอยู่ในกระถางปี๊บหนึ่งนะครับก็จะดูแบบเหมือนโคร่งๆเล็กๆหน่อยใช่ไหมเพราะว่า ไม้มันเป็นไม้ครึ่งปี๊บแต่ว่ากระถางไม่มีกระถางครึ่งปี๊บไม่มีแล้วเพราะว่าเนี่ยดูดิ มันเต็มไปหมดมันเอาขึ้นครึ่งปี๊บแล้วก็บางทีลูกค้ามารับที่บ้านเงี้ยก็ให้กระถางเข้าไปแล้วก็ผมยังไม่ได้ไปซื้อกระถางที่ราชบุรีเพราะว่าไปซื้อที่นั่นมันได้ราคาถูกซื้อยก10ใบมันตกใบละ ครึ่งปี๊บมันตกใบละ80 บาทเอง ใช่ไหมสมมติเรามาซื้อที่นี่ตก150เนี่ย120 130พอไปซื้อที่นู่นมันแค่80 บาทก็เลยยังไม่ได้ไปกระถางครึ่งปี๊บกระถางปี๊บหนึ่งเพิ่งใบละ100เองเนี่ยกระถางปี๊บเนี่ยใบละ100ไปที่มาซื้อแถวนี้ก็150 200ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปราชบุรี เพชรบ้านนานะครับ ไม่โฟกัสเนี่ย ดอกแรกพร้อมกับ โดนระเบิด โดนระเบิดอะไรนะตอร์ปิโดทะลุหลังก็หายดีแล้วครับ เรียบร้อยอ่ะมาต้นนี้ดีกว่าแม่เพลินเสียบ5นะครับนี่กิ่งก้านโขดใหญ่ๆทรงสวยๆ ก็ราชินีแห่งไม้สีครับแดงอุดมทรัพย์ดอกเพิ่งมานี่ครับโขดสวยมากโขดสวยมากนี่เห็นใกล้ๆเลยดูกัน เต็มๆเนี่ยผมชอบให้ดูใกล้ๆเพื่อจะได้เห็นชัดเจนไม่มีการแบบมานั่งงมมางาหลาเห็นแค่ลางๆแล้วก็สวยครับสวยค่ะไม่ใช่นี่ เอาอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่รากมันยังแบบดิบๆอยู่เลยเห็นไหมเดี๋ยวก็ไปตัดอันนี้เนี่ยรากที่มันเนี่ยขึ้นมาเนี่ยตัดนี่โขดจะกลมสวยนี่รากลงดินสวยๆอย่างนั้นเลยนี่เส้นรากชัดเจน ครับเสียบเดี๋ยวดูชัดๆดูเปิดให้เห็นเลย เสียบ5นะครับเสียบ5นี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับเสียบสวยนะครับนี่เห็นไหม เสียบสวยมากพุ่มดีมากครับนี่ แล้วตัวนี้ก็800เหมือนกันครับขอค่าส่ง80 บาทนะครับ ครับ ก็ค่าตัวเจ้าสาวนางนี้ก็800นะครับเนี่ยจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนแดงแบบนี้เลย ดอกใหญ่ๆแล้วก็อันนี้มีม่วงลูกไม้ตัวนี้นี่ม่วงลูกไม้ตัวนี้ ใครชอบม่วงลูกไม้ตัวนี้ก็ทักทายมานะครับก็จะไม่จัดจ้านเท่าไหร่จะอมขาว มีชมพูนะครับอมขาวก็เป็นม่วงตัวนี้เป็น2ชั้นดอกบานหมดเป็นลูกไม้นะครับ ก็เนี่ยครับนางก็อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนี่สวดทรงองค์เอลดีเสียบ4เสียบ4นะครับเนี่ย เสียบ4เห็นไหม ก็ลากเป็นรากลำใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆนะครับ2เส้น3เส้นอยู่ข้างล่างนะครับก็ให้ดอกแรกเหมือนกันครับก็ไม้ผมไม่มีอะไรเยอะหรอกก็คือดอกแรกก็ขายแล้ว นะครับได้ดอกแรกก็ขายแล้วครับนี่เป็นม่วงลูกไม้ตัวนี้นะไม่ใช่ม่วงตัวใหม่เมื่อวานซื้อนะครับเป็นลูกไม้ตัวนี้โดด ก็มีต้นเดียวครับมีกิ่งเท่านี้ก็ทำเท่านี้แล้วก็ตัวกิ่งแม่ก็ไม่มีละมีแค่นี้ก็คือต้องรออีก 2-3 เดือนเพื่อให้กิ่งยาว นะครับ ก็ม่วงลูกไม้ตัวนี้ก็ขอ800เหมือนกันครับขอ ค่าเดินทางนะครับ80 บาทนะครับค่าตัวก็800นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้เป็นไม้ตอลีลานี่ รอรากแข็งแรง อันนี้ครับได้ตอลีลามาบางทีเขาก็นะก็ต้องรอกันหน่อยเพราะว่าเป็นไม้ที่เหมือนกับเขาถอนแล้ว ยังไม่ได้ลงปลูกกับถอนทิ้งถอนขว้างอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาดูแลต่อนะครับเนี่ย คือไม้เจ้าของเบื่อแล้วอ่ะผมก็เอามาดูแลต่อขอซื้อมาไม่แพง นะครับ พอเราดูแลได้ดีก็แล้วแต่นะครับนี่ อันนี้คือต้นตอนี่ตอนี่คือ S1 นะครับตอนี่คือ S1 ผมเสียบนี่ ใบด่างชมพูลีลานะครับก็จะมีกิ่งของตอที่ยังไม่ติดแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร ตอลีลานะครับ ทรงสวยๆอันนี้ก็เป็นอะไรนะทรัพย์เศรษฐีนะครับนี่ ก็อยู่ในตอนี้ก็เพิ่งเสียบได้ก็รอแตกกิ่งแตกก้านก่อน ครับแล้วก็ นี่ก็ทรัพย์เศรษฐีต้นหนึ่งเป็นอยู่ในกระถาง2ปี๊บขวดใหญ่มากเต็มกระถางเพิ่งเสียบติดนะครับเพิ่งเสียบได้ก็รอก่อนแต่ใครจะเอาไปแบบนี้เลยไปเลี้ยงต่อผมก็ขอ 2,000 นะครับขอแค่ค่าตอและค่าเสียบให้ผมหน่อยผมขอ 2,000 เดี๋ยวพอมันเต็มแบบเนี้ยเดี๋ยวพอมันยกขึ้นแบบนี้ก็จะไม่ได้ราคานี้แล้วนะก็เป็นอีกราคาหนึ่งเราคุยกันก่อนเลยไม่ใช่แบบพอเห็นพอเต็มฟอร์มยกอ้าวตอนนั้นบอกไว้ 2,000 ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะครับอย่างเงี้ยครับเนี่ยขึ้นฟอร์มเต็มฟอร์มแล้วอย่างเงี้ย คือพอตอนยกขึ้นเห็นป่ะอันนี้คือยกขึ้นรอบหนึ่งเต็มฟอร์มอย่างเงี้ยก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็จะขาย 4,000 แต่แบบเนี้ยเป็นทรัพย์เศรษฐีแล้วก็เนี้ยเพิ่งเสียบติดเห็นไหมดอกแรกเนี่ย ความหนาของโขดเห็นไหมเท่ากันนะครับเท่ากัน อันนี้คือยังไม่ได้ยกอันนี้คือยังไม่ได้ยกนะครับอันนี้คือยกแล้วยกโชว์แล้วนะครับเนี่ยเพิ่งตีพุ่มอะไรเนี่ย อันนี้ก็ขาย 4,000 ตัวนี้ก็ขาย 2,000 นะครับก็เพิ่งเสร็จเพิ่งเรียบร้อยนี่เพิ่งได้ดอกแรกนี่เห็นกันเลย นะครับไม่มีเมคไม่มีเมคครับนี่ เป็นทรัพย์เศรษฐีตัวนี้ใครจะเอาไปเลี้ยงต่อก็ผมขอ 2,000 ขอค่าตอขอค่าเสียบผมไม้สมบูรณ์ไม้ทุกอย่างเป๊ะๆนี่โขดนี่ลีลาลากลีลาอะไรสวยๆเห็นไหม นี่ก็เห็นกันเลยนี่ครับไม่มีเมคไม่มีโอ้ยเจ็บ เห็นไหมขอ 2,000 นะครับใหญ่ๆเต็มกระถาง2ปี๊บแต่กิ่งมันยังสั้นอยู่นะครับขอค่าโขดและขอค่าเสียบผม นะครับขอ 2,000 นะครับถ้าใครจะรับแบบนี้ไปเลี้ยงต่อนะแต่ถ้าใครยังไม่สนใจก็ ว่ากันไปนะครับนี่ อาราบิคัมสวยๆสวยทุกต้นครับ เพชรหน้าวังครับเพชรหน้าวังไม้เก่าแต่อยู่ที่วิธีการเลี้ยงให้มันทรงสวยนี่ สเต็ปเดิมๆเห็นไหม ขด น้อยๆเนี่ยไม้โบราณ ไม้ผมจะกิ่งไม่เยอะ <laughs> ไม้ผมจะกิ่งไม่เยอะไม่แบบเป็นผู้เป็นอะไรเยอะแยะไม้ผมจะกิ่งน้อยกิ่งน้อยลำๆเพราะว่าผมเลี้ยงยักษ์ไม่ชอบกิ่งเยอะๆผมว่ากิ่งเยอะๆมันรกนะครับนี่แดงดำแดงดำ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนี่รอนี่เห็นปะเริ่มมาเป่งแล้วครับวันสองวันก็จะได้เห็นนี่อันนี้แห้งเรียบร้อยแล้ว ผมนี่ลุ้นกับกิ่งนี้มากเลยนะเพราะว่าแบบ ไม่อยาก ตัดไม่อยากอะไรก็ใช้วิธีให้เขารักษาตัวเขาเองเนี่ย ก็ค่อยๆช่วยเขาก็คือมันเหมือนมันตากแดดมากไปขอโทษนะครับถ้าลูกค้า ขอโทษนะครับเนี่ยจะให้เห็นนี่เห็นไหมแห้งเรียบร้อยแล้วผมก็ค่อยๆลอกผิวออกเพื่อ ให้เขาแห้งเรื่อยๆครับเนี่ย แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแห้งแล้ว เนี่ยครับเขียวแล้วเห็นไหมเนี่ย เราก็ลอกเราช่วยเขานิดๆหน่อยๆพอครับไม่ต้องแบบว่าไปตัดทิ้ง ของบางอย่างนะครับชวนชมเป็นไม้ที่รักษาตัวเองได้นี่ถ้าลูกค้าจะเห็นนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูกล้องเท่าไหร่ผมก็จะไปดูกับไอ้ตรงนู้นมากกว่าเนี่ยครับเนี่ยเขาแห้งเรียบร้อยแล้วเห็นไหม รอแค่ให้ผิวมันเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม ก็เราช่วยเขาอย่างนี้ครับ ไม่ต้องยาไม่ต้องอะไรมากหรอกครับนี่ถ้ามันยังแฉะมากกว่านี้ก็เอาปูนมาป้ายหน่อยเนี่ยเห็นปะเขียวละ หายดีเรียบร้อยแล้วครับก็รอแค่มันแห้งเนี่ย แดงดำสวยมาก ในกระถางครึ่งปี๊บอันนี้โขดใหญ่เสียบ1 2 3 4 5 6นะครับ6เสียบ3อ๋อเสียบ7เสียบนะครับ3 4 7เสียบนะครับสวยเดี๋ยวให้ดูพุ่มบน เป็นไงพุ่มกลมๆเลย สวยมากเห็นไหม ก็ตัวนี้ก็ค่าตัว น้องสาวเจ้าสาวคนนี้ก็800นะครับขอค่าเดินทาง80 บาทนะครับแล้วเขาจะไปอยู่กับท่านลูกค้าตลอดชีวิตนะครับ <laughs> ไม่มี งี่เง่าไม่มีอะไรครับก็คือดูแลกันไปตลอดชีวิตสวยงามตลอดเวลาชื่นใจตลอดเวลานะครับ ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาดูเจ้าสาวอีกนางหนึ่งอันนี้เป็นเหลืองตัวใหม่ คล้ายๆเหลืองอะไรนะเหลืองราชันแต่ว่านี่ กลีบดอกจะพลิ้วกว่าและสีเหลืองจะชัดกว่าสีชมพูจะน้อยลงแต่ว่าจะแบบมาอยู่ที่ปลายใบ นะครับไอเหลืองราชันรุ่นแรกนี่จะเป็นแบบ ชมพูจะมาเยอะนะครับเหลืองจะน้อยแล้วก็ชมพูทั้งใบแต่ตอนนี้ชมพูจะมาอยู่ปลายๆเหลืองจะอยู่ข้างล่างครับเนี่ย แทงตูมใหม่ๆก็จะเป็นเหลืองชัดนะครับเนี่ย ก็เสียบ5อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บเหมือนกันครับ ก็เนี่ยครับไม้เพิ่งเสียบได้นะครับนี่ ไม้เพิ่งเสียบได้ครับก็เจ้าสาวนางนี้ก็800เหมือนกันครับขอค่าส่ง80 บาทนะครับ ค่าเดินทาง80 บาทนะครับก็ใครสนใจก็ทักทายมานี่ของเฮียพาสันนี่ไงครับนี่ครับม่วงตัวใหม่ เห็นไหมนี่ แล้วก็อะไรนะ ชมพูผีเสื้อแล้วก็อันนั้นเหลืองตัวใหม่นะครับนี่เหลืองตัวใหม่นี่จะเป็นอย่างนี้นี่เหลืองจะเยอะ นี่อันนี้ให้ดูเลยครับอันนี้ของเฮียพาสันนะครับนี่ก็ เอามาขึ้นกระถางจานเก็บเพราะว่าอยู่ข้างนอกพอลูกค้ามา เลือกไม้จะขึ้นรถ จะ จับอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ใครมาจับแล้วอ่ะ เพราะบางคนชอบมาดึงดอกชอบมาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอามาเก็บเลยถ่ายลงกระถางเก็บเลยเพราะว่ากระถางมันน้อยกระถางผมไม่มีแล้ว ก็เลยถ่ายเอาต้นใหม่ขึ้นแล้วก็เนี่ยของเฮียพาสันก็เก็บนะครับก็มีวิธีการเอาไม้ขึ้นไม้ลงอันนี้เราไม่บอกกันเพราะว่าการขยับไม้ขึ้นขยับไม้ลงอ่ะไม้มันต้อง drop ไม้มันต้องทรุดไม้มันต้องทิ้งดอกทิ้งใบแต่ผมจะทำเนี่ยเห็นไหม เหมือนเดิมเพราะว่ามันมีเวลาการเอาไม้ขึ้นเอาไม้ลงด้วยนะการจะสับกระถางเปลี่ยนกระถางไม่ใช่ว่าเวลาไหนก็ได้นะครับแล้วก็ให้รากมันกระเทือนน้อยที่สุดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีเฉพาะนะครับอันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงก็คือเนี่ยย้ายลงมาละนะครับเรียบร้อยนี่ เหลืองไต้หวัน มาแล้วครับมาทุกช่อครับนี่อยู่ในตอญี่ปุ่นใหญ่ๆยังไม่ขายครับเพราะยังไม่ได้ขึ้นกระถางเพราะว่ายังไม่ได้ขยับขยายกระถางหมด นี่ นะครับ อะไรนะไฉไลนะครับนี่อยู่ในตอญี่ปุ่นใหญ่ๆนะครับก็ยังไม่ได้ขยับกระถางกระถางหมดเนี่ยไม้รอดอกทั้งนั้นครับนี่ ส้มเหลืองไต้หวันไม่มีแล้วครับมีแค่นี้ก็ไม่ขายละก็คือว่ารอกิ่งครับจะเสียบใหม่ ก็จะต้องเอามาเก็บไม่งั้นหมดนะครับไม่งั้นเสียบไปก็หมดลูกค้ามาก็หยิบจนหมดก็มีกิ่งแค่นี้นี่ ไม้รอดอกครับอันนี้ก็เป็นลูกไม้ นะครับเป็นลูกไม้มีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียวแล้วมีลูกไม้เยอะมีลูกไม้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเสียบกับอาราบิคัมแล้วเนี่ย นะครับ ลูกไม้เก็บไว้นะครับ ที่เห็นตรงนี้คือเป็นลูกไม้เนี่ยครับนี่ก็เก็บไว้นะครับรอเสียบนี่ชมพูผีเสื้อต้นนี้ ก็เต็มที่แล้วนี่ ใบด่างสลัญญานะครับหรือด่างเขาแกะอะไรอย่างเงี้ยที่เขานิยมพูดนิยมชมชอบกันเนี่ย จริงๆคือเนี่ยถ้าเราไม่อัดปุ๋ยไม่อัดปุ๋ยตัวหลังสูงอะไรเนี่ยก็จะเป็นใบด่างสลัญญาสวยงามอยู่ตอญี่ปุ่นดำๆด้วยนะ สีดำด้วยเห็นไหม ตอญี่ปุ่นสีดำๆด้วยอันนี้ก็เป็นใบด่างชมพูลีลานะครับที่ขวดนิ่มนี่เริ่มให้ดีแล้วเห็นไหมนี่ไม่ได้ทำอะไรก็คือ รดน้ำผสมน้ำยาเร่งรากบ่อยๆครับน้ำไม้ก็จะแทงรากใหม่ แล้วก็มาไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับชุดเมื่อวาน5ต้นพันใช่ไหมเหลือชุด1กับชุด2นะครับไปดูคลิปเมื่อวานได้เลยชุด3ชุด4ลูกค้ารับหมดแล้วแล้วก็มาวันนี้อีกนะครับนี่มี5ต้นนี้นี่ดูเลยครับแดงนี้ เหลืองนี้นะครับนี่ข้างหลังนี่5ต้นนี่5ต้นนั้นนะครับนี่5ต้นนี้นะครับนี่ไล่ไปเลยครับนี่5ต้นนี้นะครับชุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับ5ต้นนะครับมาเดี๋ยวมาวนมาตรงนี้ชุดหนึ่ง นะครับแล้วก็5ต้นตรงนี้อีกนะครับ1 1 2 3 4 5นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะมี3ชุดนะครับ ใครชอบก็ทักทายมานี่เห็นเปล่ามันโคตรใหญ่จริงโคตรใหญ่จริงผมไม่ได้ไก่กาครับผมจริงๆเลยนี่ ผมขายปล่อยๆเลยเพราะว่า ผมจะเอาไม้ใหญ่มาแล้วแล้วก็ไม้โอ้โห ก็ลูกค้าจะเห็นมีตออาราบิคัมมาเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะทำไม้ใหญ่แล้วก็มีไม้เล็กอยู่หน้าบ้านนะครับก็ไม้ไซส์11 นิ้วก็จะปล่อยออกไปเรื่อยๆครับก็จะมีอีก นะครับเดี๋ยวต้องถ่ายขึ้นละเนี่ยครับนี่ นะครับใครสนใจนี่อาราบิคัมนี่เพชรหน้าวังผมจะทำเพชรหน้าวังแล้วก็มีอะไรอีกตัวนึงนะ อะไรนะเพชรอีสานนะครับเนี่ยเพชรหน้าวังสวยๆมียักษ์ซาอุยักษ์ซาอุจะเป็นไม้ใหญ่ยักษ์ซาอุนี่ผมไปซื้อต้นใหญ่มาเลย ก็ได้รับการสนับสนุนจาก แม่ค้าใจดีนะมาดูแบบมาให้ผมต้นใหญ่ๆแล้วก็ทรงสวยๆเอามาเสียบไม้สีแต่เหลือเสียบไม้สีไม่กี่ต้นหรอกลูกค้าก็มารับปั๊บไปมารับที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าค่าส่งมันแพงอ่ะ300-400อย่างเงี้ยก็ลูกค้าบางคนบอกว่าเดี๋ยวไปรับเองใกล้ๆก็มาครับนี่ เนี่ย5ต้นพันครับนี่3ต้นกับ2ต้น5ต้นพันตรงนู้นก็เหมือนกันนะครับ5ต้นพันนะครับนี่คือชุดหนึ่งนะครับนี่คือชุดหนึ่งนี่เอาไปเลยนะครับ5ต้นพันชุดที่2ก็ไล่เรียงจากข้างตรงตั้งแต่ต้นนี้ไปนะครับ4ต้นแล้วก็อันนั้นอีกต้นหนึ่งนี่5ต้น แล้วไล่เรียงชุดที่3ก็คือเนี่ย1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นเนี่ยครับก็ชุดที่3นะครับก็ไม่ต้องมานั่งโชว์อะไรกันมากมายครับก็เนี่ยครับชุด3กับชุด4ลูกค้าก็รับแล้วนะครับเหลือชุด1นะครับชุด1กับชุด2นะครับนี่ อันนี้ชุด1กับชุด2ก็สวยๆนี่ชุด2นะครับนี่ชุด2ก็สวยๆเลยอันนี้ชุด1นะครับโอ้ใหญ่ๆคุ้มๆอ่ะท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานี่ บานช้าจัง อยากให้มันบานเร็วๆเนี่ยครับ ระฆังทองต้นนี้สวยมากเสียบ4นะครับแต่สวดทรงองค์เอวสวยนะครับเจ้าสาวนางนี้ใครสนใจก็นี่ดู ดอกยังไม่ทันบานก็อลังการเต็มที่แล้วครับนี่เห็นไหมเจ้าสาวนางนี้สวย นะครับระฆังทองนี่สวยมากสวยมาก เนี่ยครับเจ้าสาวนางนี้ก็800เหมือนกันครับค่าเดินทาง80 บาทนะครับไปอยู่กับท่านตลอดชีวิตเลย นะครับก็ท่านใดอยากจะแต่งงาน กับน้องสาวน่ารักน่ารักนะครับก็ท่านใดจะเอาไปดูแลต่อดูแลกันตลอดชีวิตอะตายไปข้างนึงอะเนี่ย นะครับก็ทักทายมานะครับ800ขอเป็น800เป็น ค่าตัวนะครับแล้วก็มีค่าเดินทาง80นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาสวยมากสวยมาก นะครับอันนี้อีก นี่ก็เป็นชมพูตัวใหม่ผมตั้งชื่อเลยดีกว่าชมพูหวานใจนะครับผมก็มีต้นแม่อยู่ตรงนู้นผมก็เคยตั้งแล้วแหละแต่ว่า เนาะก็คือแบบเอาจะเป็นทางการดีไหมยังสองจิตสองใจแต่มันสวยมากนะครับนี่ อันนี้เสียบ5เสียบ4เหมือนกันครับแต่ใหญ่นี่อันนี้อยู่ในกระถางปี๊บนะ อาจจะดูแบบเอ๊ะทำไมมันเล็กจังนี่กระถางปี๊บคือกระถางครึ่งปี๊บหมดนะครับนี่โคตรนี่ลำกิ่งดูลำกิ่ง เห็นกันเลยแหละไม่มีเมคไม่มีเมคไม่มีมานั่งตกแต่งภาพไม่มีมานั่งแบบต้นใส่ต้นไม้เบลอๆแล้วก็ไปชัดอะไรไม่เห็นกันจะๆนี่แหละ นี่ ชมพูหวานใจ นะครับนี่สวยมากสวยมากนะครับนี่ ยังไม่เริ่มบานเลยครับนี่ดูไม้กำลังเบ่งตัวเห็นไหมเห็นชัดๆเลยไม้กำลังเบ่งตัวนี่ดูมีรากที่พวกนี้ก็ลูกค้าไปตัดนี่ไม้กำลังเบ่งตัว นะครับ ก็ขอค่าตัว800ครับขอค่าเดินทาง80 บาทนะครับเจ้าสาวนางนี้ก็จะไปอยู่กินด้วยตลอดชีวิตครับงานเนี้ยใครดูแลใครก็ไม่รู้แหละ นะครับก็จัดไปนะครับ ก็รับ2ต้นก็ขอ 1,500 ขอค่าเดินทาง100นะครับครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่12ต้นพันนะครับ12ต้นพันก็ยังพอมีนะครับ2ต้นพันนะครับนี่ เหลือน้อยแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยครับทยอยถอนส่งไปเยอะนะครับทยอยถอนส่งวันนี้ก็มีอีก2เจ้าก็น่า จะหมดแล้วเนี่ยครับ12ต้นพันนะครับแล้วก็18ต้นพันนะครับ18ต้นพันก็มีน้อยแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวรอบใหม่จะมาชุดใหม่จะมานะครับ ดอกก็ทยอยบานตอนแรกกะว่า จะเอาลงขาย7ต้น500ใช่ไหมนี่โกลเด้นเยียตัวใหม่นี่จะเอาลงขาย7ต้น500ใช่ไหมก็ อุ้ยไม่ทันแล้วนี่ลูกไม้สีม่วงตัวใหม่เนี่ยครับจะมีให้ลูกค้าทุกเจ้านะครับจะมีให้ไปทุกเจ้าใครที่รับไม้รอบนี้ไปจะมี สีม่วงตัวใหม่ไปทุกเจ้านะครับนี่ เป็นลูกไม้ นะครับมีสีขาวมีสีขาวนี่ สวยไหมสวยไหมเนี่ยคืออันนี้ครับนี่เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อ นะครับก็ไม้ผมจะไม่ค่อยมีชื่อหรอกเพราะว่าทำไป ตั้งกันเองแล้วกันอันนี้พูดกันตรงๆนะครับก็ไปตั้งกันเองเนี่ยนี่เป็นไงม่วงเนี้ยม่วงนี้นี่ สวยไหมล่ะนี่ดอกมาเต็มหัวเลยนี่นะครับนี่ไม่มีชื่อไม่มีชื่ออยากตั้งอะไรก็ตั้งนี่ ต้นนี้ก็ค่าตัว800เหมือนกันครับค่าเดินทางก็80 บาทนะครับนี่2ต้นนี้อันนี้เป็น เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นะครับนี่ค่าตัว800เหมือนกันค่าเดินทางก็80 บาท ก็รับ2ต้นก็ 1,500 ขอค่าเดินทาง100นะครับแล้วก็ กระถาง6นิ้วก็18ต้นพันนะครับขอค่าส่ง100กระถาง8นิ้วก็12ต้นพันนี่12ต้นพันอยู่นี่ย้ายมาข้างหน้าให้หมดเลย นี่ ก็ทรงนี้เนี่ยครับนี่ เป็นไงสวยไหม จะมีลูกไม้เยอะนี่ม่วง คนฮิตม่วงม่วงแดงดำอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะนี่ ครับเนี่ยจริงๆแล้วเอาขึ้นขายเป็น5ต้น500ก็ได้แต่ไม่เอาเพราะว่า ถอนส่งลูกค้าที่ออเดอร์มาตั้งแต่ตอนแรกนี่ยังไม่พอเลยจะไปขึ้นขายอันนี้อีกก็ไม่ดี นะครับนี่12ต้นพันนะครับขอค่าส่ง100 บาทนะครับครับก็เนี่ยมีตรงเนี้ยนะครับมีตรงนี้ละก็เหลืออีก2ชุด2ชุดได้นะครับก็ใครชอบก็ทักทายมานะครับมาถึงหน้าบ้านนี่ อีกต้นหนึ่งที่จะนำเสนอนี่เจ้าสาวนางนี้นี่ชมพูผีเสื้อเป็นไง เนี่ยพอแสงมันจะอะไรนะแสงจะหมดไม่หมดเนี่ยแสงต้นไม้ดอกชนกับแสงแฟลชเห็นปะ ชมพูผีเสื้อหวานๆสวยๆนี่ เสียบสีนะครับนี่โขดนี่ในกระถางปี๊บนะกระถางครึ่งปี๊บหมด <laughs> ต้องบอกลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้าบอกเอ๊ะทำไมมันดูเล็กจังเนี่ยนี่สวยไหมชมพูผีเสื้อดอกใหญ่ บานสองชั้นบานหมดนะครับบานแฉ่งอลังฉั่งนี่ครับ สวยมากครับ ก็เจ้าสาวนางนี้ค่าตัว800เหมือนกันครับแล้วก็ค่าเดินทาง80 บาทนะครับพร้อมจะไปอยู่กินด้วยตลอดชีวิตนะครับท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ทักทายมา นี่แดงอุดมทรัพย์ ก็ แทงดอกแล้วก็ร่วงแทงดอกแล้วก็ร่วงครับเกิดจากแบบน้ำค้างตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เอาเคมีในการช่วย ไม่ได้ใส่สารจับใบนะก็ตามธรรมชาติครับร่วงก็ไม่เป็นไรเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าต้นนี้เป็นยังไงรอให้มันเต็มที่ให้เขาเรียกอะไรนะ ให้น้ำค้างมันหมดแล้วดอกมันบานเต็มที่มันก็ออกดอกเงี้ยทั้งปี ก็คือการกำกับปุ๋ยก็ทำให้ต้นไม้ออกดอกทั้งปีนะครับเนี่ยครับมีดอกทั้งปี ไม่ว่าช่วงไหนก็ให้ดอกครับเพราะว่ามีปุ๋ยผมมีปุ๋ยเร่งดอก นะครับก็จะใช้กำกับคู่กับปุ๋ย3 เดือนแล้วก็ใช้คู่กับปุ๋ยชีวภาพนะครับ ไม้ก็จะแทงดอกแทงใบตลอดนะครับนี้ อันนี้ก็อะไรนะคิตตี้ต้นนี้ก็จะมีปัญหาบ่อยนะครับก็คือเคยขดเน่ากลางลำต้นเน่าเนี่ย เน่าตั้งแต่ตรงนี้ลงไปกลางลำต้นใครที่จะเห็นต้นนี้แล้วก็เนี่ยครับนี่ จะทะลุอย่างนี้เลยเนี่ยทะลุไปฝั่งนู้น ก็ดูแลจนหายแล้วแต่ไม้มันก็ยังไม่ปกตินะครับไม้ก็เหมือนกับว่า อมโรคนะครับคือแบบยังไม่แข็งแรงเต็มที่เนี่ยแทงใบใหม่ก็ใบเก่าก็รากมันยังเดินไม่เต็มที่ครับเพราะมันเพิ่งหายได้ 4-5 เดือนเองเนาะ ครับนี่ ก็ยังคอยต้องดูแลรายละเอียดกันต่อนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับนี่ ใบด่างลีลากับโขดสีทอง สวยครับสวยมากนี่ใบด่างลีลาพวกใบด่างก็จะมีปัญหาเงี้ยแดดร้อนๆก็ทิ้งใบ อะไรหน่อยก็ทิ้งใบเอฟเฟกต์นะครับก็เป็นไม้ที่เขาเรียกอะไรเป็นไม้ยีนด้อยแต่ดันสวย ก็ต้องดูแลประคบประหงมกันเยอะหน่อยนะครับใบด่างนี่แล้วก็มานี่ขาวหิมะนะครับ นี่ดูที่เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับตุ้มดอกนะครับนี่ดอกไม้อย่างนี้นี่ครับนี่ครับปุ๋ยช่องามครับปุ๋ยช่องาม ไม่ได้ใช้อะไรพิเศษเลยปุ๋ยช่องามแล้วก็เครื่องปลูกนะครับนี่ครับดอกบานบอให้เห็นแล้วนี่ขาวหิมะตัวนี้ นี่นะครับนี่ขาวหิมะ กลีบดอกไม่ ไอ้นี่นะไม่ได้ห่างกันนะกลีบดอกติดกันอย่างนี้นี่ขาวหิมะตัวนี้ มาแล้วเป็นไม้ชั้นเดียวที่อลังการมากเนี่ย เป็นขาวปลอดสวยๆนี่เห็นไหมนี่ขาวหิมะนะครับ ทรงใหญ่ๆอยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะครับกระถางครึ่งปี๊บนี่ไม่ใช่แบบครึ่งปี๊บหลวมนะครึ่งปี๊บลงไม่ได้แล้วครับติด ลูกค้าต้องไปขึ้นกระถาง80 เซนนะครับใครจะรับไปต้นนี้เนี่ยเป็นขาวหิมะนะครับนี่ดูทรง งามมากอ่ะผมใช้คำว่างามมากเจ้าสาวนางนี้งามมากสวยมากนะครับนี่สวยมาก เต็มเต็มล้นล้นอ่ะนี่ <laughs> อันนี้เป็นต้นมะลินี่ก็ได้อันนี้ส่งของปุ๋ยดอกไปนี่มาเต็มเลยต้นมะลิเป็นมะลิตัวเก่านะครับนี่ รากแต่ละเส้นสวยๆไอ้ตรงนี้คือรอยโดนแดดเผานะครับราก ก็คือไหม้ นะครับนี่ เจ้าสาวนางนี้ก็ 5,000 บาทครับเจ้าสาวนางนี้ก็ 5,000 บาทขอค่า เดินทางนะครับก็500 บาทนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานะครับนี่เป็นขาวตัวนี้ขาวปลอดเลย สวยมากเนี่ยดอกเต็มหัวเลยครับนี่ลูกค้าท่านไหนแบบยังแบบเมินๆอยู่ก็เดี๋ยวรออีกไม่กี่วันครับดอกบานทั้งหัวนี่ มันจะเป็นเสน่ห์มากเลยครับนี่แล้วก็แดงต้นนี้ เป็นแดงลูกไม้ที่ใครเคยเห็นแดงของผมเนี่ยที่อมดำนี่2ชั้นไอ้3ชั้นด้วย2ชั้นด้วยนี่จะเป็นนี่คือกิ่งต้นแม่มันนะครับนี่ มาแล้วก็เนี่ยครับผมจะตัดเสียบก็จะเนี่ยครับตัดเสียบคืออย่างนี้ กิ่งเล็กกิ่งที่อยู่แบบเกะกะที่ออกไม่ตามสเต็ปก็จะตัดเสียบนะครับนี่ผมจะปล่อยอย่างนี้เลยนี่ ระยะเลยใครไปลงก็ไปลงเมตรนะครับ80คงไม่ได้80พุ่มก็พอดี พอดีกระถางอ่ะนี่ อันนี้ก็ขาย 5,000 ครับขอค่าส่งก็ค่าตัวก็500ไอ้ขอค่าเดินทาง500ค่าตัวก็ 5,000 บาท ระยะอย่างนี้นะรอดอกบานเต็มที่เท่านั้นเอง นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเนี่ยอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นชมพูผีเสื้อนะครับนี่ดอกใหญ่ๆทรงสวยๆนี่เห็นไหม ดอกมาแล้วนี่เห็นไหม ก็ท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ก็เหมือนกันครับถ้าตัวก็800นะครับค่าเดินทางก็80นะครับ ท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาเดี๋ยวรอดูดอกบานนะครับใหญ่สวยมากนี่ครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะถอนส่งแล้วนะครับท่านลูกค้าชุด1กับชุด2 3ต้น500ลูกค้ารับไปหมดแล้วนะครับของเมื่อวานที่ลงนี่ สวยไหมอ่ะนี่ สวยไหมอ่ะนี่ นะครับนี่ขวดใหญ่ๆเต็มๆ นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ